大家好 สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ และในวันนี้ก็พบกับคุณครูยิมอีกเช่นเคยในรายวิชาภาษาจีนสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคน อ่าสำหรับจุดประสงค์ในการเรียนรู้คาบนี้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนรู้และเข้าใจหลักการของการเขียนเส้นขีดพื้นฐานจีน สอง เพื่อให้นักเรียนสามารถเขียนเส้นขีดพื้นฐานจีนได้อย่างถูกต้อง สาม เพื่อให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนภาษาจีนค่ะ และในวันนี้เราก็เรียนบทที่สองที่มีชื่อว่า 西瓜大草莓小 กันต่อเลยนะคะ อ่า 西瓜大 แปลว่าแตงโมใหญ่ 草莓小 แปลว่าสตรอเบอรี่เล็กนั่นเอง อ่า ซึ่งจากคาบที่แล้วคุณครูได้ให้นักเรียนเรียนประโยคเหล่านี้กันไปใช่ไหมคะ อ่า เราลองเอาคำศัพท์กันมาใส่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราจะลองมาฟู่ฉีทบทวนกันอีกหนึ่งรอบ ประโยคแรก 西瓜大苹果小 แปลว่าแตงโมใหญ่ 苹果ที่นี้แปลว่าแอปเปิลนะคะ 苹果小 นี่แปลว่าแอปเปิลเล็ก ใครที่ยังไม่ได้จดคำแปลลงคำแปลอาจดใส่ในหนังสือด้วยนะลูก จะได้รู้ความหมายนะคะ ประโยคที่สอง ถ้าเราเอาคำว่าต้าเชี่ยงที่แปลว่าช้าง กับคำว่าเมาที่แปลว่าแมวมาใส่ในประโยคนี้จะอ่านว่าต้าเชี่ยงต้าเมาเฉียว ต้าเชี่ยงต้าเมาเฉียว แปลว่า ช้างใหญ่ แมวเล็ก อ่า เก่งมาก ฝึกอ่านตามด้วยนะลูกจะได้จำได้นะคะ ประโยคต่อไปถ้าเราคำว่าเก้อเก๋อเตอโช อ่า ที่แปลว่า มือของพี่ชาย และวอเตอโช วอแปลว่าฉันจึงแปลว่า มือของฉันมาใส่ในประโยคนี้ จะเป็นเก้อเก๋อเตอโชต้าวอเตอโชเฉียว อ่า แปลว่า มือของพี่ชาย ใหญ่มือของฉันเล็ก นั่นเองเหนฮาวเก่งมากค่ะ และรูปประโยคต่อไปคำว่าฉางอ่าอยู่ในคำศัพท์ในหนังสือเรียนแปลว่า ยาว ต่วน ต่วนแปลว่าสั้นใช่ไหมคะ ถ้าเราเอาคำสองคำศัพท์นี้มาใส่ในประโยคนี้จะเป็นเจียเจียเตอโถฝาฉาง เมยเมยเตอโถฝาต่วน อ่า แปลได้ว่า ผมของพี่สาว ยาวเนาะจากรูปและเป็นผมของน้องสาวสั้นนั่นเอง ฉางแปลว่ายาว ต่วนแปลว่าสั้นนะคะ อ่าและและถ้าเราเอาคำว่า ตัว ที่แปลว่าเยอะ และ สาว ที่แปลว่าน้อยมาใส่ในประโยคนี้จะเป็นเจียเจีย的头发多妹妹的头发少อ่าเจียเจีย的头发แปลว่าผมของพี่สาว ตัวแปลว่ามาก ดังนั้น จึงแปลได้ว่าผมของพี่สาวมาก 妹妹的头发แปลว่าผมของน้องสาว 少แปลว่าน้อย ดังนั้นประโยคนี้จึงแปลว่า ผมของน้องสาวน้อยนั่นเองอ่า 姐姐的头发多妹妹的头发少แปลว่าผมของพี่สาว ยาวผมของน้องสาวสั้นนะคะ และรูปประโยคสุดท้ายก็คือเจียเจีย的头发卷อ่า 卷ในที่นี้แปลว่า หยิกหรือม้วน妹妹的头发直直ในที่นี้แปลว่าตรง ดังนั้นประโยคนี้จึงแปลได้ว่า ผมของพี่สาวหยิก ผมของสาวเนาะผมของน้องสาวตรง ใครที่ไม่รู้ความหมายจดนะคะ จดความหมายลงไปในหนังสือด้วย stop วิดีโอโคแล้วก็จดลงไปด้วยนะคะ จะได้รู้ความหมายเวลาสอบจะได้สอบได้นะลูก อ่า เก่งมาก และในวันนี้เราจะมาเรียนเส้นขีดพื้นฐานกันนะคะ อ่า ให้ทุกคนเปิดหนังสือไปที่หน้าสิบสี่ หน้าสิบสี่จะเป็นรูปแบบนี้นะคะ หน้าตาแบบนี้เราจะมาเรียนหน้านี้กันนะลูกวันนี้ อ่า เขาบอกว่า学笔画学แปลว่าเรียนนะคะ 笔画แปลว่าเส้นขีดพื้นฐาน อ่า学笔画เรียนเส้นขีดพื้นฐาน ซึ่งเส้นขีดพื้นฐานที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้มีชื่อว่า 横折提横折提เส้นขีดนี้นะคะ อ่า ดูจากรูปนะ แปลว่า เส้นขวาหักลง งอขวาขึ้น อ่า อ่านตามครูอีกหนึ่งรอบนะคะ跟老师读横折提横折提แปลว่า เส้นขวาหักลง งอขวาขึ้น อ่า เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเขียนนะคะ อ่า นี่ก็คือวิธีการเขียนเส้น横折提อ่า ลากไปอย่างนี้ก่อน แล้วก็ลงมาแล้วก็ขึ้นนะ ก็เป็นเส้นขวาหักลงงอขวาขึ้นนั่นเอง อ่า ในหนังสือเขาจะยกตัวอักษรจีนตัวนี้มาใช่ไหมคะ อ่า ตัวอักษรจีนตัวนี้นักเรียนดูนะคะ ตัวนี้นะลูก อ่า ตัวนี้มีชื่อว่า อ่า อ่านว่าตู อ่า อ่านตามครูนะลูก ตัวนี้อ่านว่าตู ตูที่แปลว่าอ่านนะคะ อ่า อย่างตัวอย่างในหนังสือ อ่า รูปนี้ก็เป็นรูปเด็กผู้หญิงกำลังอ่านหนังสือใช่ไหมคะ อ่า ทาเจิ้งจ้ายตู่ชูนะลูก ซึ่งเส้นขีด 横折提เนี่ยจะอยู่ในลำดับขีดที่สองของตัวตูนะคะอ่าอยู่ตรงนี้ อ่าเรียนดูนะลูก ตัวสีแดงตรงนี้นะคะ อ่า คือเส้นขวาหักลงงอขวาขึ้น อ่านว่า横折提อ่าคำศัพท์ต่อไป อ่าคำนี้นะคะคำข้างล่างนะลูกคำนี้ อ่า อักษรจีนตัวนี้อ่านว่า ชัว ชัว ชัวที่แปลว่าพูดหรือคุยนะคะ อ่า ชัว อ่า อ่านตามครูนะลูก ชัว ชัว อ่า ชัวแปลว่า พูดหรือคุยนะคะ อ่า จดคำแปลลงไปก็ได้นะลูก ซึ่งเส้นขีด横折提ที่เราเรียนไป จะอยู่ในลำดับขีดในลำดับที่สองของคำว่าชัว อ่า อยู่ตรงนี้นะคะ อ่า อยู่เหมือนคำว่าตู่เหมือนกันเลย อยู่ลำดับที่สองเหมือนกันเลยนะลูก อ่า รู้ได้ไงว่าอยู่ลำดับที่สองก็นับจากอันนี้หนึ่ง อันนี้สองนะคะ อ่า อ่านว่าชัว ชัวแปลว่าพูดหรือคุย โอเค เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้ว ให้เปิดหนังสือไปที่หน้าห้าสิบเก้านะลูกห้าสิบเก้าเขาบอกว่า คัดตามรอยนะคะ อ่าอักษรจีน横折提คัดตามรอย ซึ่งวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยคัดตามรอย ของเส้นขีด横折提อ่า อันนี้นักเรียนก็คัดตามรอย แล้วก็เฉียอีเฉียก็คือลองคัดโดยไม่มีรอยนะคะ คัดลองคัดด้วยตนเองนะลูก ไม่เยอะนะคะ มีแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดช่องเอง คัดตามรอยเจ็ดช่องคัดด้วยตนเองอีกเจ็ดช่องก็เป็นสิบสี่ช่องนะลูก อ่า เดี๋ยวเราจะมาลองคัดกันนะคะ โอเค เพื่อให้นักเรียนไม่มีการบ้านและงานค้างนะคะ เดี๋ยวเรามาคัดพร้อมกันเลยนะลูก อ่า คัดพร้อมกับครูนะคะ อ่า เปิดหนังสือ อ่าห้าสิบเก้าลูก เปิดหนังสือหน้าเล่มนี้เล่มสีเขียวหน้าห้าสิบเก้านะคะ มามาคัดไปพร้อมกันเลยลูก อันดับแรกเขาบอกให้คัดตามรอยก่อน มาเรามาคัดเส้น横折提ตามรอยนะคะ ฝึกคัดสวยๆ อ่า อันนี้คือคำแรกนะลูกอักษรตัวแรก นี่สอง ไม่ยากนะคะ อันนี้สาม สี่ ห้า ตัวที่หก และตัวที่เจ็ดสุดท้ายเส้นขีด横折提ใช้ดินสอคัดเลยนะคะ อ่าคัดสวยๆ ต่อไปเขาบอกว่าเฉียเฉียอ่านี้เฉียเฉียก็คือลองคัด โดยไม่มีรอยนะลูก อ่าลองคัดกัน 横折提เป็นเส้นขวาหักลงงอขวาขึ้นอย่างนี้นะคะ 横折提横折提แปลว่าเส้นขวาหักลงงอขวาขึ้น นี่ แล้วก็ นี่ สุดท้าย นี้ลูก โอเค เสร็จหรือยังเอ่ย ลองไปฝึกคัดกันมานะคะ ถ้าใครคัดตามครูแล้วก็เสร็จพร้อมกับครูก็คือเก่งมากนะลูกเขินหาวนะคะ โอเค เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลา ใครที่คัดเสร็จแล้ว คุณครูก็ขอ เชียเคอร์นะคะ เลิกเรียนอ่าใครคัดเสร็จแล้วจะไม่มีการบ้านนะลูก ไม่มีงานค้างนะคะ อ่าขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจเรียนแล้วก็ให้ความร่วมมือนะคะ เจอกันคาบหน้านะคะเด็กๆ ได้เจียนค่ะ บ๊ายบาย